สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มาดามบ้านนานะคะ มาดามบ้านนาในช่องนี้มี2ท่านนะคะ ก็คือตัววันเองมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ และพี่อ้อย แอดมินเพจหากินต่างแดน มาดามบ้านนาจากฝั่งนอร์เวย์ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พบกับเจ๊อ้อยร้อยเอ็ด มาดามบ้านนาจากฝั่งนอร์เวย์ค่ะ แอดมินเพจหากินต่างแดน พาไปเก็บเห็ดฝั่งนอร์เวย์กันจ้า ติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน เข้าป่ามืดมืดฝนคลึ้มฝน เก็บเห็ดน้อย เห็ดทรัคคันเตเรนน้อย Cantharellสีน้ำตาล เพิ่งขึ้นมา โอ้โหว่า มันสิมีหลายบ่เพราะว่าปกติมันหลายนะ ปีนี้มันแล้ง มีแต่ดอกน้อยๆฝนมากอะ ใหญ่เลยบานเลยนะ นี่ น้อยๆบ่เอามันน้อยโพด เห็ดน้อยเห็ดน้อย พอได้เก็บอยู่ตัวนี้ ตอนแรกว่ามันบ่มี ย่างมาย่างเล่นอัน ลูกแข้งบอลก็เลยอัน ออกมาย่างเล่นนะแต่วกไปหับเขาอีกครึ่งชั่วโมง เห็ดทรัตคานตาเรลหรือว่า Cantharell สีน้ำตาลเนาะ มีดเมิดก็บ่ได้เอามาดีว่ามีกระตาเก็บไอ้ กระตาช้อปปิ้ง อยู่ในรถนะก็เลยเอาลงมา ถุงมือกับบ่มี บ่ได้เตรียมตัวนะ เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจคิดว่ามันบ่ โอ้กรอบคัก คิดว่ามันอาจสิบ่มีเพราะมันซาแล้วนะมัน ปลายฝนแล้วมันหนาวแล้ว แล้วก็มันแล้งนานนะ ก็ อัน กรอบขนาดได้ช่วงนี้ กรอบเพราะว่ามันอากาศเย็นนะ โดนฝนแล้วก็เย็น มันก็เลยกรอบมาก เก็บสดๆดู ไอ้เป้าหมายคือ จะมาดูเห็ดไอ้นั่นเห็ดไอ้ ถั่วลันเตาหนะเห็ด อีกชนิดหนึ่งที่อร่อยอุ้ย ไก่บ่ได้มันหักเลยพี่น้อง มันกรอบคัก ดอกเขาสวยอยู่ตัวนี้ โอ้ย ดอกเขาสวยอยู่ มันสีเดียวกันกับใบไม้เลยนะ สีเดียวกันกับใบไม้เลย เสียงยิงปืนได้ยินบ่หัน เสียงเขายิงปืน เขาซ้อมยิงปืน ช่วงนี้ เขาล่าสัตว์แล้วนะ ให้ใส่เสื้อสีเข้มๆ คือแบบใหม่ ค่อย ดึงขาวๆขึ้นมา ขายาวๆมัน ค่อยๆอันงาม มาตัดขาว โอ้ย ข้อหักอีกแล้ว กรอบน้ำ ฝนตกคักเมื่อคืนนี่ มันเลือกบ่ได้ช่วงนี้เพราะว่า ฝนตก ฝนบ่ตกก็บ่มีเห็ด มันฝนตกก็แฉะอีกโอ้ย เห็ดอันนี้มันมักเย็นมักน้ำด้วยพี่น้อง เอาไปหมกเอาไปผัดกะเพราเอาไปซุป เอาไปลาบ หรือว่าตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าซุปแบบ ใส่ปลาย่างนะ ปีนี้คือสิบ่หลายบ่พอสิได้เก็บตากแห้งส่งเมื่อบ้านให้ผู้เฒ่าดอก เพิ่นมักอันพ่อกับแม่อยู่บ้านเพิ่นว่า มันหอม มันหอมแล้วก็มันบ่หยาบคือจังเห็ด อัน ขอนเห็ดกระด้างบ้านเฮาหั่นนะ กินแล้วมันก็ เห็ดกระด้างบ้านเฮาเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วมันก็บ่ย่อยหั่นนะผู้เฒ่าเนาะ ระบบย่อยบ่ดีคือ เฮาวัยรุ่น วัย กลางคนเฮา จ้ะ มีอีกหลายจุดอยู่ ดอกบ่งามก็สิเอาไปนำเพราะว่าเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดซอสเห็ดเนาะ เพราะว่า ดอกงามๆกะ เอาไว้เฮ็ดปรุงอาหารดอกไม่สวยก็จะ เอาไปแช่น้ำเกลือ ไว้ต้มน้ำซอสเห็ดเนาะ จะเอาปนกันหลายชนิด เห็ดป่า 3-4 กิโล แล้วก็ใส่เกลือทิ้งไว้ อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วค่อยมากรอง ต้มใส่สมุนไพร ใส่น้ำตาลใส่ไวน์แดง ดอกเทาๆก็เอาเพราะว่า จะเอาไปทำซอสเห็ดไง นี่ ดูนี่ เขาซ่อนเป็นกระจุกกระจุกเลย อุ้ย ดอกกำลังดีเลยบ่หันชะล่าปันใด ขาเขากรอบมากเลย อุ้ย มันแตรเลยเนี่ย เป็นรูๆอยู่เนี่ย ถ้าได้หลายก็สิ ตากแห้ง ส่งกลับบ้านให้พ่อกับแม่กิน อู้ดูดอกนี้ อยู่ในป่าผู้เดียวมีเงียบกิ๊บ ได้ยินแต่เสียงปืน ได้ยินแต่เสียงปืน มันเสียงอยู่ในอัน ต้นบลูเบอร์รี่พี่น้อง เห็นปะ ซ่อนอยู่ นี่ ซ่อนอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นี่บลูเบอร์รี่ก็ ร่วงโรยไปหมดแล้วเพราะว่า หมดฤดูเขาแล้ว หมดฤดู ทีนี้ก็จะมืดเร็วขึ้น ก็จะสู่ฤดูหนาว ว้าอุ้ยงามคักงามแน่ แต่ดอกงาม เหยียบเมื่อกี้นี่ เหยียบดอกสวยๆเขา อุ้ย ตึ๊บ อุ้ยหักเปาะๆเลย มัน กรอบ ไม่หลายอยู่ด้วยนั่น ดอก อุ้ย กี่ดอกเนี่ยเห็นไหมโอ้ยอย่างงาม หักโป๊ะพะนะ ว้า หักโป๊ะเลย ว้าย เต็มกระตาหน่อยแล้วให้จังไดนี่ นี่ แล้วเบิ่งดอกเห็ดอีพ่ออีแม่ ถ้าดอกนี้ใช่ละ จุ่มอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ อึบ คักแม่บ่พี่น้องเอ๋ย สามจุบเต็มตาแล้ว นี่ อีหยะ งามคักงามแน่ อันนี้ก็ จุดนี้ก็สิลงแล้ว เพราะว่ามันไม่มีที่ใช้แล้ว เดี๋ยววันหน้าเข้ามาใหม่เอาตะกร้าใหญ่เข้ามา เพราะว่าหูแล้วนะว่ามันออกนะ ก็ถ้าฝนบ่ตกนะ มื้ออื่นก็สิเขามาจัด เดี๋ยวไม่มีเวลาเดี๋ยวทำงาน วันหยุดก็ต้องเข้าป่า ดอก อุ้ย มาเบิ่ง ดอกนี่ ว้าย ดอกละทอฝ่ามือตัวนี้ เบิ่งนี่ เอ้ยดอกเขา บ่เฒ่าเด้กำลัง เกือบเฒ่าน่ะ ถ้าเป็น อายุก็ประมาณทอคนเก็บเนี่ย อายุจะ40ซะไป เกือบนะ เกือบชรา เพราะว่า โอ๊ย หยุมเดียวก็เต็มกระตา เต็มบุงมือ หยุมเดียว เอ้ย บ่เห็น ว่ามันอยู่เนินลงมาหั่นนะ มันอยู่ ข่อยเนินเขา นี่ก็นั่งอวย เกร็งขนาดนี้เพราะว่าข้างล่างมันเป็นเขา มันต้องเกร็งขากระสังกะ ตกเขาตรุดตรุดลงไป นี่อีก สวยที่สุด สวยที่สุด นี่ ลงเขามา ลงข่อยหน่อยมาเมื่อกี้ หมุน หมุนหามุม แค่สองสามกลุ่มกะ แต่มันก็ตาหน่อยเลยตัวนี้ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าบ่ฝนมื้ออื่น สิแวะมาเอาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน่ะหลายตั้งใจสิมาเบิ่งฝั่งหนึ่งแต่ว่า ย่างเข้ามาอีก คนละทางกันนะแล้วมา เจอจุดนี้คือกันใช่ละเมื่อกี้เจอดอกบานๆมันก็จะเอาเพราะว่าจะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวข่อยใส่เบิ่งหม่องหนึ่งพี่น้อง ข่อยเต็มกระตาแล้วกระตาน้อยข่อย ข่อยต้องฝ่าลงไปเพราะว่าสิหับลูกบ่ทัน โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์ ไฮไลท์แบบ เลิศเลิศตรงนี้โมเมน ผ่านซื่อๆจะดูนี่เอ้ยนี่ ว้า สวยมาก งามพร้อม โอ้ย โอ้ยทั้งป่านี้เป็นของเราคนเดียว ดอกนี่อันนี้ก็ทำซอส นู นู ดอกเขา ถ่ายรูป เฮ้ย เฮ้ยได้ฝนดีคักเนาะนี่ นะ โอ้ตาย หิวข้าวมาหิวบาดนี่ ไม่ได้กินข้าวมาเช้ากินนมปังไป2 แผ่น ฝ้าวนำลูก โทรบอกเอาผัวเอาไอ้ ตามาให้ซะบ่ฮะ ไม่ขี้ขานลงไปแท้ ให้เขาไปหาลูกแล้วก็ เอากระตามาให้อุ้ยเบิ่งดอกนี่ อันนี้กินบ่ได้นะคะ แต่ก็ไม่พิษค่ะ โอ้ขา นี่ ดอกสวยๆ เก็บกล่องไว้ กล่องไว้โอ้โหนี่มาเบิ่งเนี่ยอีพ่ออีแม่ ว้าย ตาย ว้า โพดโพ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากมาดามบ้านนาสวีเดนและมาดามบ้านนานอร์เวย์นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้านบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ